วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ oppo F9 นะครับผม ตัวนี้แบตบวมจนดันฝาหลังโก่งเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้ถอดถาดใส่ซิมออกก่อนนะครับผม หลังจากถอดถาดใส่ซิมออกแล้วนะครับ ก็ให้ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าบริเวณขอบ ของฝาหลังนะครับผม เพื่อให้กาวนั้นอ่อนตัวนะครับผม หลังจากที่เราเป่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นำอุปกรณ์สำหรับงัดฝาหลังนะครับ มาค่อยๆแซะออกนะครับผม ตัวแซะอันเนี้ยของผมมันจะมีแถมมาจาก ชุด ซ่อมแบตเตอรี่ของอันเก่าๆนะครับผม ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับผม ค่อยๆแซะจนหลุดออกนะครับผม เมื่อเราเริ่มแซะฝาหลังจนมันอ้าได้แล้วนะครับ อย่างัดนะครับผม ให้ใช้ตัว แซะนะครับ ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่ามันจะหลุดออกนะครับ ถ้าเกิดเรางัดเนี่ยฝาหลังอาจจะหักได้นะครับผม ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกเองนะครับผม เมื่อเราถอดฝาหลังออกได้แล้วนะครับ ให้ทำความสะอาดคราบกาวที่ติดอยู่กับตัวเครื่องออกให้หมดนะครับผม และทำความสะอาดคราบกาวที่ฝาปิดฝาหลังด้วยนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรามาถอดน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับผม และเราจะถอดฝาครอบด้านหลังอีกหนึ่งชั้นนะครับ โดยใช้เล็บงัดบริเวณ ถาดใส่ซิมนะครับผม บริเวณนั้นจะงัดง่ายที่สุดนะครับผม ก็ค่อยๆงัดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราถอดฝาหลังได้แล้วนะครับ เราก็มาเช็คฐานกันก่อนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับผม และหมายเลข Serial Number ของ oppo F9 นะครับ ก็คือ BLP 681 นะครับผม เราจะเริ่มถอดแบตเตอรี่นะครับ โดยเริ่มต้นจากถอดชุดเชื่อมต่อแบตเตอรี่ ออกก่อนนะครับผม และเริ่มต้นถอดถ่านนะครับ ด้วยการดึงที่บริเวณ แถบสีเขียวนี้นะครับ อันนี้จะถอดยากนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราจะประกอบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ โดยจัดวางตำแหน่งแบตเตอรี่เนี่ยให้ตรงตำแหน่ง มากที่สุดนะครับ เพื่อจะได้สะดวกต่อการ ติดชุดเชื่อมต่อแบตเตอรี่นะครับ หลังจากนั้นให้เปิดเครื่องเพื่อทดลองการใช้งานของถ่านสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มประกอบฝาครอบถ่านนะครับ ค่อยๆกดตามมุมนะครับผม ค่อยๆเริ่มจากมุมนะครับ เพื่อให้มันเข้าล็อกมากที่สุดนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาไล่เช็คนะครับว่าฝาที่เราประกอบเข้าไปเนี่ยมันเข้ารูปดีหรือเปล่านะครับ เช็คให้ทั่วนะครับผม ว่ามันเข้าเสมอกันหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราจะเริ่มใส่น็อตให้ครบทุกตัวนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการใส่กาวที่ฝาหลังนะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ในส่วนที่เลอะนะครับให้ทำการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม นำฝาหลังมาปิดนะครับผม ค่อยๆปิดนะครับเพื่อให้มันเข้าที่นะครับผม บริเวณ สแกนลายนิ้วมือนะครับส่วนนี้สำคัญมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการ ปิดฝาหลังให้สนิทนะครับโดยการใช้ยางนะครับ มามัดนะครับเริ่มจากทางด้านยาวของโทรศัพท์นะครับ มัดทั้งสองฝั่งนะครับผม และเมื่อเรามัดด้านยาวเสร็จแล้วนะครับให้ทำการมัดด้านขวางนะครับผม โดยจะเว้น ช่วงที่มันมีปุ่มกดนะครับผมไม่ให้มันมัดโดนปุ่มกดนะครับ นี่นะครับ มัดให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพื่อจะทำให้ฝาหลัง ติดแน่นและไม่หลุดลอกง่ายนะครับ มัดทิ้งเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม ส่วนในคลิปเนี่ยผมจะส่งไปทั้ง ที่มัดยางนี้เลยนะครับเพราะว่า เป็นงานเร่งด่วนนะครับก็คือจะส่งไปให้พ่อของแฟนเลยนะครับทั้งที่มัดยางแบบนี้นะครับผม
วิธีการสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดูใต้คลิปนะครับ จะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับก็จะเจอลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับ มีทั้งของ Lazada และ Shopee นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามี ID ของ Lazada นะครับ เราก็กด Lazada นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าของ Lazada แล้วนะครับ ส่วนของ Shopee นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็กดลิงก์ของ Shopee นะครับผม แล้วก็กดที่ตกลงเหมือนกันนะครับ ท่านี้ก็เข้ามาสู่ลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ